สวัสดีค่ะ 365 วัน 365 สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้มาอยู่ที่วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหารนะคะ หรือว่าวัดเขาพระงามนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะก็มีความเก่าแก่อายุมากกว่า 100 ปีนะคะ แล้วก็จะมีความงดงามและสถาปัตยกรรมที่สวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร หรือวัดเขาพระงาม เป็นวัดที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเชิงเขาพระงาม ในอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เดิมมีชื่อเรียกว่า เขาบ่องาม เนื่องจากสถานที่ตั้งเป็นภูเขาและมีบ่อน้ำตามธรรมชาติ มีลักษณะสวยงามปรากฏอยู่ มีหลักฐานทางโบราณสถานและโบราณวัตถุในบริเวณวัดที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 12-16 หรือในยุคทวารวดี เช่น ซากกำแพงเก่า พระพุทธไสยาสน์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำพญามังกร มีหลวงพ่อพระงามองค์ใหญ่ พระเกศาทำจากไหกระเทียม ประดิษฐานโดดเด่นสง่างามอยู่บนภูเขา ตามทางเดินขึ้นไปสวยงามมากๆเลยค่ะ การเดินทางหากมาจากตัวเมืองลพบุรี ระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้ามาจะผ่านหมู่บ้าน และวัดจะอยู่ติดกับเชิงเขาค่ะ จอดรถเรียบร้อยนะคะ เราก็เจอกับคุณลุงช้าง ซึ่งเป็นคนเก่าแก่ดูแลที่นี่ แกก็ช่วยแนะนำแล้วก็พาเราเที่ยวชมสถานที่ด้วยค่ะ
เรา พระเจ้าเป็นหางพญานาค
ก้อนหินตรงไหนนะคะ
นี่แหละพระองค์คนใหญ่เนี่ยมีรอยพระบาทที่หลักธงอยู่นะ
อ๋อ ก้อนหินก้อนนี้
เป็นหางนะเป็นหางพญานาค
ที่มีรอยพระพุทธบาทนะคะ ตรงนี้เป็นวิหารสิริจันโทนะคะ
สถาปนาวัด
ด้านในก็จะมีรูปจำลองหรือรูปหล่อของหลวงพ่ออยู่ด้านในนะคะ เท่าองค์จริงนะคะ แต่ตอนนี้คือปิดอยู่
เนี่ยนะดูพระนอนจะเป็นสีอย่างนี้นะพระนอนที่อยู่ในถ้ำอ่ะ จะเป็นองค์นี้
อ๋อ
อันนี้จะเป็นองค์เล็กข้างนอกเนี่ยองค์
มีหลวงปู่ไหมคะทางด้านขวาสุด
อันนี้นี่องค์อันนี้องค์ที่สาม
อ๋อ นี่หลวงพ่อ
หลวงปู่
เจ้าวาดองค์ที่สาม
หลวงปู่
ค่ะ
นะหลวงปู่พิมพ์ปัญญาดีโป
อืม หลวงปู่พิมพ์
สำหรับแน่ๆเนี่ยเขาเขียนไว้หุ่นที่พึ่งเนี่ย
ค่ะ
นั่นแหละ
หุ่นขี้ผึ้งนี่เขาไว้ที่ไหนนะคะ
โอ้ยวิหารนู่นนะเขาก็ปิดอยู่เลย
อ๋อ อยู่ในวิหาร
เขาไม่ค่อยเปิดกันแล้วก็ยังไงไม่รู้
ช่วงเทศกาลเนาะ ถ้าเขาจะเปิด
เนี่ยตรงนี้เนี่ย
อืม แล้วก็พอมีลิง
โอ้
มีลิงบ้าง มีลิงเยอะไหมคะบนเขา
โอ้ยไม่มีเลยข้างบน
อ๋ออ๋อ ไม่มีเลยข้างบน มีอยู่ข้างล่างนี่ เล็กๆน้อยๆ นี่ อ้าว บ่อน้ำเขาปิดเหรอคะ
ปิดเขาต้องว่าน้ำส่งพระเจ้าจะมาส่งน้ำก็ตรงนี้แหละ
บ่อน้ำแม่บ่อที่สามเขามีหกบ่อที่เนี่ย ใช่
แล้วมันมีน้ำในบ่อไหม
มีน้ำไหมคะ แล้วหนูขอแวะดูบ่อน้ำหน่อย บ่อสนุกหายโรค
อ๋อบ่อ
เขามีชื่อบ่อด้วยนะแม่หกบ่ออะ ด้านนี้จะเป็นบ่อน้ำที่ชาวบ้านเคยใช้ในอดีต จะมีทั้งหมด 6 บ่อ และมีชื่อเรียกแต่ละบ่อด้วยค่ะ บ่อที่ 1 บ่องามตามเดิม บ่อที่ 2 บ่อเสริมสีเจริญสุข บ่อที่ 3 บ่อสนุกหายโรค ก็คือบ่อนี้ที่ตั้งอยู่ในวัดนะคะ บ่อที่ 4 บริโภคหายภัย จะอยู่กลางหมู่ที่ 1 บ่อที่ 5 น้ำใสสำราญราษฎร์ จะอยู่กลางหมู่ที่ 2 และบ่อที่ 6 บ่อสะอาดเจริญสุขค่ะ
ไอ้ว่าเล่นก็เล่นข้างบนมาดิ
อ๋อคนเอา
ส่วนทางด้านนี้เป็นพระอุโบสถนะคะ
เนี่ยกว้าง5ยาว7เนี่ย ประตูมี4ช่อง หน้าต่างข้างละ4ช่อง เนี่ย
อืม
สองอันท่านเจ้าคุณวาลีท่านสร้างไว้
ขอเดินดูรอบโบสถ์ค่ะ
ได้ เสมาเป็นหิน
พระอุโบสถหลังนี้สร้างด้วยหินศิลาแลงทั้งหลัง ซึ่งขนมาจากทางรถไฟ มีแหล่งที่มาจากสระบุรี นครสวรรค์ มาลงสถานีบ้านโคกกระเทียม เริ่มก่อสร้างในปี 2460 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี 2466 โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เสด็จเยี่ยมทอดพระเนตรพิธีผูกพัทธสีมาค่ะ
มาสร้างไว้
อืมหินอันนี้สวยมากเลยเป็นแบบว่าเขียวเขียว
เพราะเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้นะสีเก่าอ่ะ
อืม เหมือนมีแบบว่าผสมหยกด้วยเลย
เนี่ยถ้าจะเจอแดดแสงแดดนั้นจะแบบเป็น
สวยมาก
เนี่ยแม่ดูเขาแซ่มันลอกออกมันสีก็จะให้มันเป็นอย่างเก่าว่าให้ฟังนะครับ
อืม อ๋อ
ไม่หมดอ่ะ
อันนี้เพิ่งทาเหรอคะ หรือทาตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ย
ผ่านแต่เจ้าวาดองค์ก่อนนี้ ท่านมรณะไปแล้ว
อ๋อ เออถ้าดั้งเดิมเลยเขาเป็นแบบว่าเป็นหินเป็นสีแบบหินเนาะ
เป็นหิน ธรรมชาติเนี่ยแบบเก่า
อืมถ้าเป็นหินธรรมชาตินี่
ใช่ มันจะสวยเป็นแบบโบราณไง
สวยเนาะ ใช่ใช่
นั่นแหละ ถ้าจะแบบฝั่งเรา
เนี่ย นี่คือเนื้อของ หินจริงที่เขาเอามาก่อนะคะ
นี่ ผู้สร้างเสร็จในพ.ศ. 2466รัชกาลที่6มาเปิดสนามยิงปืน ท่านก็เริ่มไปเชิญมาเป็นประธานยกเจ้าฟ้า
อ๋อ อ๋อค่ะ
ยกเจ้าฟ้าเสร็จสำเร็จนั้นมันชื่อวัดสิริจันทร์ของท่านเลยสิริจันทรานิมิตร
อืม
เมื่อก่อนเป็นบ้านเขาบ่องามอยู่ เขาบ่องามเขาพระงาม พอมาสร้างพระอุโบสถในพ.ศ. 2466สร้างเสร็จก็เป็นวัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหารนะ ทุกวันเนี่ยนั่นน่ะป้ายของที่ท่านเขียนไว้ โน่นน่ะเนื้อที่แกยังไม่หมดเลยเนี่ยเนื้อที่วัดอ่ะนู่นไปสุดกองทางแสงนู่นน่ะ
โอ้นี่เหมือนเขาก็ก่อสร้างอะไรอยู่
นี่ทำใหม่เนี่ยจะทำเจดีย์อาทิกระดูกของหลวงปู่จันทร์
อ๋อ
เขาว่าท่านเจ้าคุณใหม่เนี่ยมาเจอ
กำลัง
อ่ะ
กระดูกแก
เจอกระดูกเขาเอาฝังไว้ตรงไหน
กุฏิเก่าไง
อืม
กุฏิเก่านู่นอยู่บนคือบนเก่า
เอา องค์เก่าแก่เขาไม่ใส่เอ
มันก็ต้องห่อผ้า
อ๋อไอ้แมคโครก็ยังมีไอ้ธงชาติเลยไหม
เรื่องว่า
นี่ ด้านบนเชิงเขานะคะ ก็เป็นกุฏิของพระนะคะ
ไอ้นี่
เชิงเขาเนาะ
ข้างเขา
24 2546ตอนนั้นระฆังหอระฆังไม่มีหรอกเป็นระฆังเป็นไม้เล็กๆห้อยข้างล่าง
นี่ อืม ด้านนี้เป็นหอระฆังทองคำนฤมิต ตรงนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสุธรรมนิมิตนะคะ แล้วก็หลวงพ่อองค์ใหญ่ตรงนี้
เวลาฝนตกน้ำจะไหลลงมาไหม
ส่วนทางด้านนี้เป็นพระพุทธรูปจำลองคล้ายกับพระพุทธไสยาสน์ที่อยู่ในถ้ำพญามังกรค่ะ อ๋อหลวงพ่อพระนอนด้านหน้านี่ทำจากไม้ตะเคียนใช่ไหมคะ
ครับ เป็นไม้ตะเคียน
อืมแกะสลักมาจากไม้ตะเคียนนะคะทุกคน
นี่เมื่อเดือนก่อนเนี้ยประมาณเดือนก่อน
สวย งดงามมากๆเลยค่ะ
พระนอนจริงๆมันจะเป็นหินศิลาแลงอยู่ในถ้ำ
อืม อันนี้น่าจะจำลองมาจากองค์ด้านในแหละ ลักษณะคล้ายๆกับองค์ในถ้ำ
องค์ธรรมเป็นหินศิลาแลงดั้งเดิมอยู่ในถ้ำนั่น
องค์ในถ้ำก็ใหญ่เท่านี้ไหมคะ
ฮะ
องค์ใหญ่เท่านี้ไหมโอ้ใหญ่กว่าในนี้
ผู้ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ยาวกว่า โอ้ยแต่ก่อนไม่ได้ทาสีอย่างเงี้ยสีของนั้นจะเป็นสีแบบก้อนหินนะแล้วทีนี้เจ้า
อืม อืม
แต่นี้พูดไปแล้วนะให้50 เนี่ยอยู่ตรงนั้นนะเราพูดกับแกว่าให้หนูอายุให้หนูน้ำหนัก50
โอ้หลวงพ่อองค์ดำ หนูมีลิงด้วยน่ารักมาก
ขึ้นมานี่
อ๋อ สมัยก่อนคือดั้งเดิมเลยไม่มีฉัตรตอนที่ก่อสร้างทีแรก แล้วฉัตรเพิ่งมาทีหลังใช่ไหมคะ อืม แล้วก็บ่อน้ำ บน บ่อน้ำบนยอดเขาที่มีธงปัก อืม มีบ่อน้ำบนยอดเขาด้วย
ขึ้นแล้ววะท้อปวดขาอ่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวเราลงถ้ำกัน
เนี่ยดูระฆังไม้
อ๋อ
แล้วกองเพลแต่ก่อนกองเพลเนี่ยจะทำด้วยไม้ทั้งต้น
ใช่เขา เอาเสาทั้งต้นมาทำระฆัง
ต้นไม้ทั้งต้น
ใช่
โครงรางเหมือนโครงราง
แล้วเวลาตีดังไหม
ดัง
อืม
ตีสิ
นี่เป็นระฆังเก่าแก่นะคะ เป็นระฆังไม้
เนี่ยรอยดิน
ตีได้เหรอ เดี๋ยวเขาจะดังไปทั่วสิ
อย่ารอยเชือกรอยอะไรดึงอยู่เลย
โอ้ นี่ระฆังไม้
นี่ของน้ำสาด
ใหญ่มาก
เอาอะไรตี
สาดนะ
แล้วก็กรอง
ก็นะกันนะกองเพล
อ๋อกองเพล
กองทำ
โอ้เป็นทำจากหนังสัตว์ อืม โอ้ กรองเก่าแก่มากๆ
แต่อย่าดื้อนะ ไม่มีไม้
โอ้ อันนี้ที่ไม้ตีระฆัง
เออ
อุ๊ยเราตีได้เหรอคะ
ไม้ตีระฆังไม้อะ
สากตำโคกแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ้ อย่างต้นเลย
แต่ทำด้วยไม้ทั้งต้น อันนู้นก็ไม้ ทั้งต้น ไม้กลางพวง
โหต้องไม้ต้นต้องต้นอะไรเนี่ยใหญ่มากๆเลยไม้ทั้งต้นเลยเนี่ยไม่ได้ต่อ
เรียกไม้อะไรรู้ ไม้มะค่าไหม
นั่นแหละบัวไปอย่างนั้นเลย
สมัยก่อนเป็นไม้มะค่าดัง
อืมอืม
ใหญ่มาก
นั่นแหละ
พออันนี้ก็เอาไม้ทั้งต้นมาขุดเป็นกอง
เออ เนี่ย มาแกะออก
อืม
หนังวัวหนังควายมาผูก
อืมเป็นชีวาตาละ
หนังสัตว์
เอาทั้งตัวเลยอ่ะตัว
ชีวาว่า
หนัง
ใหญ่ๆอ่ะ
หุ้มด้วยหนังสัตว์
ใช่
อืม
โอ้ยเสาโอบไม่มิดเลยมั้งเนี่ย
อืม
2553
เนี่ยสองคนต้องโอบเนี่ย
เออ
คนเดียวโอบไม่มิด
นั่นแล้ว
ใช่ใช่
นั่นแล้ว
ใช่
ใหญ่มาก
เนี่ยเขาเรียกระฆังไม้
เสาทั้งต้นอ่ะ
บางคนก็เรียกโปงลาง
เอาเสาทั้งต้น
อ๋อ ระฆังไม้หรือโปงลางอืม
ใช่ ต้นไม้ลูกโป่งลา
ฝั่งนู้นมีไหมมีแค่ฝั่งเดียว
นู่นข้างบนนู่น
ตอนจะขึ้นตอนขึ้น เนี่ยตอน100 ปีถึงว่าสร้างพญานาคตอน100 ปีหลวงพ่อองค์ขาว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นถ้ำนะคะ มีบันไดทางไปถ้ำอยู่ 223 ขั้นนะคะ ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าพูดผิดหรือเปล่า เดี๋ยวทำรีเสิร์ชอีกทีนึงนะคะ แล้วก็บันได ทางไปถ้ำนะคะ ก็ ฝั่งซ้ายขวาก็จะเป็น พญานาคสีทอง แล้วก็มีระฆัง ขึ้นไปแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณแม่เดินนำขึ้นไปแล้วนะคะ ตอนแรกก็ คิดอยู่ว่า จะขึ้นไปดีไหม 200 กว่าขั้นลง ขึ้นลงก็ 500 แล้วนะคะ เป็นพญานาคสีทองนะ ตัดกับบันไดพอทาขอบแดง
สวยเหมาะสม
แล้วก็มี ระฆัง ตามทางเดินขึ้นไป โห สวยงามมากๆเลยค่ะ
อะไร
โอ้ ตรงนี้สามารถลอดท้องพญานาค
ดึงกันหน่อยนึงหน่อยนึง มากอกเนี่ย
นี่มีพระสังกัจจายด้านนี้นะคะ นี่
ร่วงมาแตก
ระหว่างทาง ขึ้นเขา ตรงนี้มี พระพุทธรูป ปางป่าเลไลประทานพรนะคะ นี่ เป็นซุ้มทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มี ศิษย์วัด <laughs>
เพราะว่านี่ก็หินใหญ่จังเลยเนาะ
เส้นทางเดินขึ้นเขานะคะ ก็มีต้นไม้ ต้นใหญ่มากเลยคือไม่ต้องกลัวร้อนอะ มาตอนช่วงบ่ายๆก็คือมีร่มเงาต้นไม้ตลอดเส้นทาง ที่ขึ้นไปเลย คุณแม่ คนบ่นว่า ขึ้นดีไหมไม่ขึ้นดีไหมขึ้นดีไหมไม่ขึ้นดีไหม เดินนำไปแล้ว นี่ขึ้นมาสักพักหนึ่ง ไม่ไกลนะคะ แล้วก็จะเจอกับทางเข้าถ้ำ ทางด้านนี้ก่อน นี่ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูถ้ำนะคะ ตรงนี้ที่คุณลุงช้างนะคะ บอกว่า มีพระนอนเก่าแก่นะคะ เป็นพระปรางสายญาตินะคะ หรือพระนอนนะคะ สร้างด้วยหินศิลาแลงนะคะ นี่ โอ้มุมนี้สวยมากเลย แล้วก็เห็น พระสีขาวองค์ใหญ่ด้านบนด้วย ถ้ำภัทราวุโธ ถ้ำมังกรนะคะ โอ้ถ้ำเขาปิดอ่ะ อ๋อ นี่ทางไปถ้ำอยู่ทางนี้ ต้องเดินไปถ้ำอีกตรงนี้ ตรงนี้ ถ้ำ ภัทราวุโธ แล้วก็ขึ้นมาถึงตรงถ้ำนี้นะคะ จะมีห้องน้ำ ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็มีจุดนั่งพักเหนื่อย แต่เดี๋ยวเราจะ เข้าไป ที่ถ้ำ
รอมาแย่งคนกัน
ถ้ำปิดแล้วแม่
พูดเลยนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองดู โอเค เดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูสิว่า ด้านบนนี้มีถ้ำ ไหม หรือว่าเป็นถ้ำ จากด้านล่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ เพราะว่าค่อนข้างเย็นแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดจะมาเที่ยวอาจจะต้องแบบเผื่อเวลาที่จะมาขึ้นเขาด้วยนะคะ จะเป็นแบบช่วงบ่ายๆกำลังดี เพราะจริงๆขึ้นช่วงบ่ายก็ ไม่ร้อนนะคะ มีต้นไม้แบบปกคลุมทางเดิน ขึ้นมาตลอดเลย โอ้ เป็นถ้ำจริงๆด้วย ตรงนี้ก็เป็นถ้ำนะคะ เขียนว่าถ้ำ ราชกวี แต่ว่าล็อกประตูไว้ นี่ อาจจะเย็นไปนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อนะคะ ก็คือ จะไปยัง องค์พระใหญ่สีขาวด้านบนนะคะ
มาที่เดินง่ายกว่า มันชัน
คิดว่าถ้ำเขาเปิดไงแต่ว่าน่าจะเย็นไปเนาะก็ปิดถ้ำ โอ้จะถึงแล้วทุกคน อีกอึดใจ ทางลงถ้ำ30 เมตร ก็เมื่อกี้ที่เราไป ทางเข้าถ้ำ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงยังด้านบนนะคะ หลวงพ่อใหญ่ด้านบนนะคะ หรือว่าหลวงพ่อพระงามนะคะ องค์สีขาวที่เราเห็นจากด้านล่างนะคะ คือเป็นพระองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระก่อนนะคะ พระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาล สร้างโดยพระครูอุบาลีคุณูปมาจารย์ และพระประหลัดอ่ำ ผู้เป็นลูกศิษย์ เป็นพระพุทธรูปที่มีหน้าตักกว้าง 11 วา สูงจากหน้าตักถึงยอดพระเศียร 18 วา เส้นพระศกทำจากไหกระเทียม เมื่อสร้างเสร็จได้ถวายพระนามว่า พระพุทธนฤมิตมัธยมพุทธกาล และเปลี่ยนนามใหม่ว่า พระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาล ในปี พ.ศ. 2469 ส่วนทางด้านขวามือขององค์พระนะคะ หรือซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะมี ทางที่รถขึ้นมาสามารถจอดได้ตรงนี้นะคะ เราก็เดินบันไดขึ้นมาอีกเล็กน้อย ก็จะถึงองค์พระใหญ่ ด้านนี้เลย อ้าว ด้านหลังองค์พระมีบันไดเดินไปได้ด้วย
เดินดูข้างหลังได้
อ๋อ แม่ ตรงเนี้ยที่เป็นหินแบบทับตรงเนี้ย ที่ลุงช้างแกบอกว่าเป็นหางพญานาคอ่ะ เนี่ยเป็นหางมังกรหรือหางพญานาคอ่ะ ตรงนี้อ่ะ เห็นปะ เห็นไหม ใช่ ที่เป็นแบบว่า เนี่ย หางอยู่ตรงเนี้ย พาดเขาไว้อ่ะ
บ้านเขา
นี่ ตรงด้านนี้นะคะ เป็นเบื้องหน้าขององค์พระนะคะ เป็นวิวแบบสุดลูกหูลูกตาเลยสวยงามมากๆเลยค่ะ และช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหน้าฝนเนาะ ธรรมชาติป่านี่แบบเขียวชอุ่มมาก แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะ คือถ้ำน่าจะเป็นส่วนบนสุดของถ้ำนะคะ ที่เมื่อกี้เราไปมา สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาเที่ยวชมกันประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าใหม่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe
<laughs> Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ใหม่กับคุณแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย